คุณเคยได้ยินเรื่องเล่าของถนนสายเปลี่ยวบนดอยทางเหนือกันไหม ถนนที่เล่าขานกันว่า หากใครหลงเข้าไปในช่วงค่ำคืน จะไม่มีทางได้กลับออกมาเหมือนเดิม เรื่องราวนี้เริ่มต้นจากนิว ผู้บ้าพลัง แตงกวาสาวติสสุดชิล และแบงค์ช่างภาพประจำแก๊ง สามเพื่อนซี้ที่ตั้งใจจะออกทริปมอเตอร์ไซค์ในฝัน พิชิตโค้งอันตราย และชมทะเลหมอกของภาคเหนือ การเดินทางเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความราบรื่น จนกระทั่งดวงอาทิตย์เริ่มลาลับ หมอกหนาทึบก็คืบคลานเข้าปกคลุมถนนเบื้องหน้าอย่างน่ากลัว เหลือไว้เพียงแสงไฟหน้ารัฐที่ริบหรี่เป็นสิ่งเดียวที่นำทาง ในความมืดมิดที่เริ่มกัดกิน นิวเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเมื่อถนนที่ขับดูเหมือนจะไม่ใช่เส้นทางเดิม แตงกวากลับรู้สึกหนาวสะท้านอย่างไม่มีสาเหตุ แม้ว่าอากาศจะไม่เย็นจัดก็ตาม จู่ๆนิวก็ชะลอรถ เมื่อเห็นเงาตะคุ่มๆคล้ายผู้หญิงยืนอยู่ท่ามกลางหมอก ก่อนที่เธอจะหายวับไปกับตา ความหวาดกลัวยิ่งทวีคูณ เมื่อแฟลชกล้องของแบงค์ไปกระทบกับเงาจางๆ ที่สะท้อนกลับมา และในเสี้ยววินาทีนั้นเอง แตงกวาก็กรีดร้องสุดเสียง เมื่อเห็นเงาผู้หญิงคนเดิมจ้องมองเธอจากกระจกมองข้าง นิวรีบบิดคันเร่งหนีอย่างสุดชีวิต แต่ไม่จะขับเร็วแค่ไหน ถนนก็ยิ่งวนกลับมาที่เดิมๆ ภาพข้างทางดูคุ้นตาขึ้นเรื่อยๆ และแล้วน้ำมันก็หมด มอเตอร์ไซค์คู่ใจหมดแรงลงกลางทาง ท่ามกลางความมืดมิด และหมอกหนาที่กัดกินความหวัง นิวพยายามโทรศัพท์แต่ไร้สัญญาณ แบงค์ส่องไฟฉายไปรอบๆ จนกระทั่งแสงไปกระทบกับป้ายบอกทางเก่าๆที่ผุพัง เมื่อเพ่งมองอย่างละเอียด ทุกคนก็ต้องตกตะลึง เพราะบนป้ายมีชื่อหมู่บ้านที่พวกเขาจากมา และที่น่าขนลุกกว่านั้น คือข้อความ จุดเกิดเหตุ พร้อมภาพวาดลางๆ คล้ายซากมอเตอร์ไซค์ หมอกหนาทึบเริ่มจางลง เผยให้เห็นความจริงที่น่าสะพรึงกลัว ซากมอเตอร์ไซค์เก่าๆที่พังยับเยิน ไม่ใช่รถของพวกเขา แต่มันมีรอยบุบสลายในตำแหน่งที่เหมือนรถของพวกเขาทุกประการ และข้างๆ คือหมวกกันน็อกสามใบที่แตกหัก มีรอยสลักอักษร N T B อย่างเลือนราง เหมือนใครบางคนสลักไว้ด้วยความหวัง เสียงกรีดร้องสุดท้ายของแตงกวาดังก้องไปทั่วป่า มอเตอร์ไซค์ที่พวกเขาเพิ่งจอดก็กลายเป็นซากสนิมไปแล้ว และสิ่งที่เหลืออยู่เบื้องหน้าพวกเขา คือเพียงรองเท้าสามคู่ ตั้งอยู่อย่างโดดเดี่ยว ไร้ซึ่งขาที่เคยสวมใส่ บางทีพวกเขาอาจจะไม่ได้ออกเดินทางไปไหนตั้งแต่แรก พวกเขาอาจจะยังอยู่ตรงนี้ ตลอดไป